คณะเกษตรศาสตร์ วิทยาศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งและเหรียญทอง อริสาจิตติกรกุล วิทยาศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งชชานนท์ชมโคกสูง นิตยาชูเกาะ ดาราวดีวงชาลี ไขขวัญกองจันทร์ อนุชาอินทนา มาลินีอินทนู พินจันทร์ศรีถาพร นงลักษ์หินโม ประกายมาศแสงทุย จิราพรบำรุงไร่ บุรารัตน์เภสัชชา พัฒมนเมืองจันทร์ สุปราณีต้นจาน อรพันธ์สินชื่น ชัชรีแอบเสลา วิชัยบุญประเสริฐสกุล สุนิสาผ่านพินิจ วิทยาศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง ปิยเนตรเนตรคุณ ปริชัดจันทร์คำพา หทัยทิพย์นิยโมสถ วิภาพรต้นภูเขียว อาภาพรทัพอาสา กิติพลวงพิทักษ์ ประภัยพรมังคโล ชุลีพรพลาชัย บังออนน้อยใส ลดาวันเลิศจันทึก สุภสิริชเวงเผ่าพันธุ์ จิตรดากาญจนรักษ์ ระวีวันพึ่งรุ่ง ตุลยเทพก่ำจำปา ณัฐนิชามูมีสูงเนิน สวนีพิมที ณัฐพลจันทรา สุริยาโรงรำ นพดลแก้วสว่าง ลลิตาจังพล กัมปนาถาวงกลาง ทรงยุทธจำปาลอย พัฒนาอุณารัตน์ กิติวันกล้ารอด สนธยาคำบุญเรือง สุภาพรธรรมเจริญ ปาริฉัตรประกโทก จุไรรัตน์เลี่ยมปรีชา พรนิพาชัยรักษ์ ภาคภูมิพิชานันสกุล วราพรอุ่นนาวิน เชิดชูคงอ่อน นภาพงกพันธ์ ลัคนารังสี วิจิตราสินค้า อัธพรหนองพล น้ำทิพย์เจริญสุข วิทยาศาสตร์บัณฑิต กนกวรรณเสนศรี กมลวรรณเจริญฤทธิ์ กฤษเหมวิจิตร กฤตนัยคำภูเงิน กฤตยายศอ่อน กฤติยาพิมพ์สิงห์ กฤษดาประนมศรี กฤษดาสุพรรณกลาง กฤษณามีลักษณ์ กลยุทธ์แสงเงิน กอบแก้วสายเรี่ยม กัญญารัตน์บุญปก กัมปนาทพิมพ์ดี กาญจนาดวงดา กาญจนาหารสะคู การดาสุดสน การจิตสุวรรณรักษ์ กิติคนกุศลกุล กิติชัยแสงสาร กิติพงษ์ไร่แสง กิติศักดิ์บ่อคำ เกยูนประยูนชาญ เกรียงไกรวันทาพงศ์ เกษราพรแสนคำ เกษมสันเคนอุทุม เกียรติศักดิ์ตลับเพชร เกียรติศักดิ์โพสุวรรณ ขจรศักดิ์วาวิไล ขวัญชัยสมจิต ขวัญชัยแสวงผล ขวัญอุบลทองทิพย์ คชาบดินทร์ประหยัดทรัพย์ คมกริตโพธิรุก คมกริตเที่ยงสุนทร จริยาทองอุทุม จริยาทุยเวียง จักกริตทองคำ จักกริตมุ่งเขื่องกลาง จักรินสุภสร จันทิมาฟอร์ดสูงเนิน จารุวรรณดอนอ่อนเบ้า จารุวรรณราชบุญเรือง จิรวรรณเชียงบาน จิรพรสอนศรี จิรายุทธแพงคำ จิรวุฒิหงสาพันธ์ จุธามาศศรีสะอาด ฉายสิริทองลือ ชฎานิตต้นตระกูล ชยานิตนิยม ชฎาพรสังคมณี ชนกนาถชาแป ชนกนาถชัยวิชา ชนทิชามีพวก ชลดาคำมา ชโลธรทองชุม ช่อประการลมมูลตรี ธัญญานิตนนทการ ชัยสิงสาธร ชัยลิขิตฤทธิ์ไทยสงฆ์ ชัยวัฒน์เลียมไทยสงฆ์ ชัยวิวัฒน์เชื้อคำเพ็ง ชาคริตสัพพวุฒิ ชานรงค์เขียนด้วง ชานรงค์รัตนเวลุ ชาตรีพันกินรี ชุตินันดอกบัว เสาสันสาและ ยานิสาสีคำม้วน ธิติพงษ์ล่าหมอก ธิติมาพลนิกร ธิติรัตน์แพงขะ ที่คำพรทาทองค้า ณัฐกรแจ่มปัญญา ณัฐพงษ์เรียงดี ณัฐพรเพชรสะอาด ณัฐพลชัยมีเขียว ณัฐพลพาเก่าน้อย ณัฐวุฒิบัวรพา ณัฐวุฒิรองศรี ณัฐกสรุตยวงสุวรรณ ดวงใจไขแสง ดวงประเสริฐภูนาเพชร ดุสิตสารี ตะวันสายโสภา เตชะพงษ์คำขม เตือนใจจันเพ็ง ธีรนันท์สุวรรณสน ทรงศักดิ์คุ้มศาสตร์ ธนงศักดิ์บัวฤทธิ์ ทศพลแนวเงินดี ทิศวัฒน์ใจตรง ทิวากรอัมพาพล ทิวาพรแก้วอุดม ทิสาหวานสนิท ธนบัตรคำสด ธนพัฒน์โสมาศรี ธนากรมะปะเม ธนาพรตรีแก้ว ธนาวุฒิพนมโพ ธรเทพพัวพันธ์ ธรรมรัตน์ประวัติศรี ทวัชชัยดวงกลางใต้ ทีทวัฒน์จันทนิต ธีรวุฒิชุ่มนาเสียว ธีรศักดิ์กลางประพันธ์ ธีรวัฒน์ดีภูล นครินทร์วงจิตตะ นภาวันพิมพชัย นรินทร์โชคอมรินทร์ นริศราเข็มพรหมมา นฤดลผานาค นฤนาถศาสตร์สูงเนิน นฤเบศแก้วเพชร นฤมลล่ามา นฤมานยอดจันทร์ นลินีทับทิมทอง นวลนพมลศรีอุทัย นันทภักดิ์เกศสุวงศ์ นายนาจุรัม นายนาตาบ่อหุ่ง ณสราคึมภูเขียว นาตยาครองยุทธ นาตยาคลังกลาง น้ำทิพย์สงวนศรี น้ำพึ่งทวีโชติ นิธิอัมภัยจันทวรี นิพาพรนิ่มนวล นิพาวันสานิพามณี นิรมนคำพันธ์ นิรนุชยิ้มผ่องสวัสดิ์ นุจรินมหาชวี แนนฤทัยสุภเทา บังออนหงธานี บัณฑิตบับใหม่ บัญญฤทธิ์ขลังวิชา บุตรีจารุทนเศรษฐ์ บุษรากรพรานงูเหลือม เบญจมาศเอบุญมา บัญชลักษณ์ปาสาจัง ปัทมาวดีบรรเทา ปนดพลอาจทัน ปนัดดาดวงธรรมมา ปนัดดาเพียวหอชัย ปณิธีอาสาศรี ปพิชชาเตียวกุล ประวิทย์พิษณุ ประวิทย์แสงสุด ประวีนามีรัตคำ ประสิทธิ์ศรีบัว ปรัชญาวิทย์หัสโร ปริญญาตันตรา ปริญญาพรกุดนอก ปรินบุญเทียม ปรีชาบุรุษภักดี ปรีชาหวังหมวกกลาง ปรียานันเสนาจันทร์ ปวีวันเปรมไว้การ ปัณณพรกลางสาธร ปัทมวันสอนพรม ปัทมานาหมื่น ปริชาตินาสมชัย ปริชาติหุ่มแพง ปานันศรีโยหะ ปยวันวิไลสิทธิ์ ปิยวัฒน์ชัยศรี ปิยนัทสุบรรณสิริกุล ปิยนัทพรหมเลิศ ปิยาพรเวียงชัย พงศกรสิทธิ์กุลชัย พงพัฒน์พิพิธกุล พยุดาดิดจุ้ย พรพันธ์คำธร พรพิมลมงคลพันธ์ พรพิมลมหาเนตร พัชราพันธ์รอดขันเมือง พัชราพรขาดขุนทศ พัชรินโป้เปิด พัทวันหรูประเสริฐดล พิชากรรังสี พิทยาพรบูแก้ว พรหมพิไลมะไล พิริยาพรสังฆปรีชา พีระเลื่อนไทยสงฆ์ เพชรมณีศรีดามาศ มัคควันศรีมูล ภัครมัยดงใจ ภัทรพงษ์สมศิลป์ พานุพงษ์นากอก พานุวัฒน์สารพล พานุพงษ์แสงดารา ภาวินีสิบรำ ภูมิพันธ์อ่วมชัยภูมิ ภูริทัศน์นุรักษ์รำ ภูวดลหมายเหนี่ยวกลาง มณีนุชหงทวี มนตรีเครือทอง มนตรีสง่าศิลป์ มนศิลาชมพูยัน มณิสาน้อยขัน มยุรีนันตกูล มาโนดอุดมสุข ยอดชายยิงรำ ยุทธจักรเที่ยงเล ยุทธนามุจริน ยุพเรศทองอุทุม เยาวลักษณ์เนื่องชมพู รวิวรรณอ่อนบุญมา ระพีพันธ์พินิจ รักสุคนบุญทองขาว รังสฤษเชื้อดวงผุย รัชดาพรกุลด้วง รัชนีพรผลทิพย์ รัฐพลคำสมบูรณ์ รัตนาพรภูอบบุญ รื่นฤดีกุชโร รุ่งทิพย์สีม่วง รุ่งนภาคำเขียว รุ่งนภาทองสิทธิ์ รุ่งอรุณทินราช เรืองวิทย์แก้วแดง ฤทธิชัยดวงสุภา ลลิตาชัยเขียว ลลิตาวงมา ลำไยบุญไทย วัจนันศรีขัน วรรณาขอสินกลาง วรวัฒน์พลป้อง วรศิลป์อุ่นแก้ว วรัญยูพจน์ไพเราะ วรันดาวิชานา วราพรสุภาเฮือง วัชราพรพุทธสอน วัชราพรศรีมุงคุณ วันวิสายาพันธ์ วรยาวิวาสุขุ วาสนาพรหมลี วิจิตราชาญวิจิตร วิชาการบุตร วิภาวันเวียงฉิมมา วิภาวีจันทร วิภาสินีจันทวงศ์ วิมลวันวงศินทน วีรพัฒน์อยู่เจริญ วีรยุทธเทพวงศ์ วีรยุทธเอมโคกสูง วุฒินันจันดิต วัยวิทย์ทองบ้านทุ่ม สอนรัตน์สิริสวัสดิ์ฉิม สรัญญาคามตะศรีลา สราวุธนวลสหาย สิรินธรชัยมี สิรินยาลายประจักษ์ ศรีรัตน์มูลศาสตร์ ศศิธรเกิดโมลี ศิรประภาอุตรนคร สิรินธรบุญอิน สิริพรเต้จันทร์ สิริพรศรีบ้านดู สุพนัทพรหมนิน สุภมาชัยอิน สุภรัตน์แสนธนู สุพิชานินผาย โสรดาวันชัย สมชายสังวร สมประสงค์เทสาริน สมพงษ์ชูศรีเมือง สมฤทัยอุดใส สอนโกเศษพกาแก้ว สรารัตน์ดีอ่อน สัญชัยสุวรรณ สันติสุขสอดแสวง สายใจวันชัยนาถ สิทธิพลพุทธแก้ว สิทธิศักดิ์ทะสังขา ศิรารัตน์เกตธานี สิรินทิพย์กิติพิเชษพงศ์ ศิรินาสารรัตน์ ศิริวรรณกุลด้วง ศิรีพัฒน์อินนา สุขจิตธรเรียบร้อย สุจิตราหงทัพ สุดารัตน์เกาะสมบัติ สุทธิชัยภูมิประเทศ สุทธิเดชสมบูรณ์มณี สุธาทิพย์คนซื่อ สุธิตราพรหมโส สุนทรีจันแสง สุนันริยะลิมสง สุนารีชัยราช สุภัตราทาจวง สุพิชาบุญช่วย สุภาพรมัธยามาศ สุภาพรเกตมณีโชตินัน สุเมธมาศขาว สุรศักดิ์ชัยสุริ สุริยาตราชู สุรีพรไร่พิมาย สุวรรณาทองล่า สุวรรณีมีเจริญ สุวิมลจันแก้ว เสกสรรพรหมนิน แสงแขพงสำราญกุล แสนน้ำพึ่งสมเท้า หทัยพัฒน์ศิริน อนุชาโพสีทอง อนุพลโคตโยธี อนุวัฒน์ชื่นชม อนุสราเรียงใหม่ อภิวัฒน์ปลื้มวง อภิวัฒน์วันนอก อภิสิทธิ์จันชมพู อภิสิทธิ์ผานาค อมรรัตน์เขตสูงเนิน อรชาวัยวุฒิ อนิภาศรีคุณน้ำเที่ยง อัครเดชหงธนี อัจพลชัยมาลา อัจพลเปลื้องไทยสงฆ์ อรวรรณมีหา อรัญญาโสภากุ อรุณแก้วสีขาว อมณีตะพิมพ์ อัครชัยพลอามาตย์ อัญญรินกลิ่นหอม อัศวินศรีหวงศ์ อาทิตย์อวนศรี อาทิตยาอมรพิสุทธิ์ อาริยาเจือจันทร์ อาศิระสุรพร อัมพลภูลปานิชอุปถัมภ์ อิทธิชัยเพชรอิน อิสรพงษ์ชวรัตน์ อุทัยสุทธิบาก อุทัยวันกองศรี อุบลรัตน์รัตนา อุมาพรดอนไม้ไทร อเนกพันแสง อัครเดชหงธนี อัจพลชัยมาลา อัจพลเปลื้องไทยสงฆ์ อรวรรณมีหา อรัญญาโสภากุ อรุณแก้วสีขาว อมณีตะพิมพ์ อัครชัยพลอามาตย์ อัญญรินกลิ่นหอม อัศวินศรีหวงศ์ อาทิตย์สวนศรี อาทิตยาพรพิสุทธิ์ อิทธิชัยเพชรอิน อิสรพงษ์ชวรัตน์ อุทัยสุทธิบาก อุทัยวันกองศรี อุบลรัตน์รัตนา อุมาพรดอนไม้ไทร อเนกพันแสง